สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูน้ำค่ะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำห้องส้วมค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ คุณครูน้ำก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เจ้าหมูไม่ล้างส้วมค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ มีโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชั้นอนุบาลสองอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คน ในชั่วโมงตอนเช้า นักเรียนเรียนกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ มีเด็กคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า คุณครูครับ คุณครูครับ ผมปวดฉี่มากเลยครับ ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ เจ้าหมูอ้วนพูดขึ้นในขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ คุณครูก็เลยบอกว่า ได้ครับ เจ้าหมูอ้วน รีบไปเข้าห้องน้ำนะลูกนะ แล้วก็อย่าลืมล้างส้วมด้วยนะครับ เจ้าหมูอ้วนบอก ครับผมครับผม เจ้าหมูอ้วนก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำเลย หลังจากนั้นคุณครูก็ได้สอนต่อไปอีก อ่า เด็กๆคะ เด็กๆระบายสีอย่างสวยงามเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วก็มาส่งคุณครูได้เลยค่ะ เจ้าหมาพูดขึ้น คุณครูครับ คุณครูครับ ผมปวดฉี่ครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ คุณครูก็เลยบอกว่า ได้ครับ แต่ว่ารอให้เจ้าหมูอ้วนเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว แล้วค่อยไปเข้านะครับ เจ้าหมาพยักหน้า ครับผม อ่า หลังจากนั้นเจ้าหมาก็เดินตามไปเข้าห้องน้ำ พอเจ้าหมูอ้วนเข้าห้องน้ำเสร็จ เดินออกจากห้องน้ำมา อ่ะ เจ้าหมาเดินไปถึงห้องน้ำปุ๊บ เอ้า เจ้าหมาตกใจ แล้วก็มีกลิ่นเหม็น เจ้าหมาเดินไปชะโงกดูที่ส้วม อืม ตายแล้ว มีใครนะ เข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมล้างส้วมเลย เจ้าหมาก็เลยวิ่งมาหาคุณครู คุณครูครับ คุณครูครับ มีใครก็ไม่รู้ครับ เข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมล้างส้วมเลยครับ คุณครูก็เลยพูดขึ้นมาว่า เด็กๆคะ วันนี้มีใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมล้างส้วมบ้างครับ อ่า เพื่อนๆทุกคนต่างมองหน้ากัน แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พวกหนูยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยค่ะคุณครู ผมยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยครับคุณครู อ่า เพื่อนๆก็พากันมองไปหาเจ้าหมูอ้วน อ่า ทุกคนต่างมองมาที่เจ้าหมูอ้วนคนเดียวเลย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นหมูอ้วนนะที่ไม่ยอมล้างส้วม คุณครูก็เลยได้สอบถามเจ้าหมูอ้วนว่า หมู วันนี้น้องหมูเข้าห้องน้ำแล้วน้องหมูล้างส้วมไหมลูก เจ้าหมูอ้วนทำหน้าเศร้า แล้วก็บอกกับคุณครูว่า เออเออคุณครูครับ พอดีว่าผมรีบมากเลยครับ ผมเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ผมลืมล้างห้องน้ำครับคุณครู เจ้าหมูอ้วน เจ้าหมูอ้วนลืมล้างส้วมนี่เอง เพื่อนๆทุกคน ก็เลยบอกว่า เจ้าหมูอ้วน ทำไมเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมล้างส้วมล่ะ พวกเราจะเข้าห้องน้ำทีหลังอ่ะ มันก็มีกลิ่นเหม็นนะ เราก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำนะ หลังจากนั้นคุณครูก็เลยบอกเจ้าหมูอ้วนและเพื่อนๆเด็กๆในห้องเรียนว่า ใครที่เข้าห้องน้ำแล้วต้องล้างส้วมให้สะอาด กดชักโครกทุกครั้ง หรือลาดน้ำอย่างน้อยสองขันนะคะ เพื่อที่คนข้างหลังหรือเพื่อนๆของเราจะไปใช้ห้องน้ำจะได้สะอาดน่าใช้ อ่า เด็กๆทุกคน รับทราบไหมคะ เด็กๆทุกคนพยักหน้าพร้อมตอบคุณครูว่า รับทราบค่ะ รับทราบครับ เด็กๆเก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่า นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ว่าการที่เราเข้าห้องน้ำห้องส้วมแล้ว เราไม่ล้างมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง หนึ่ง เกิดอะไรคะเด็กๆ เพื่อนที่ไปใช้ทีหลัง ทำไมคะ ไม่กล้าใช้ห้องน้ำ สอง ทำให้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็น สาม ห้องน้ำของเราก็ทำเป็นเป็นยังไงคะ สกปรกใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดห้องน้ำของเรานะคะ เด็กๆค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวิธีการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธีเป็นยังไง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธีกันนะคะ เด็กๆ ไปดูกันเลย อ่า เมื่อนักเรียนเดินมาถึงห้องน้ำแล้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนนั่งบนโถส้วมนะคะ จะไม่ใช้เท้านะคะ ขึ้นเหยียบบนโถส้วมนะคะ นะเมื่อเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สอง กระดาษชำระที่ใช้แล้วให้ทิ้งลงถังขยะนะคะ ขั้นตอนที่สามหลังจากทำภารกิจเสร็จให้กดชักโครกทุกครั้งหรือราดน้ำอย่างน้อยสองขันนะคะ ขั้นตอนที่สี่ล้างมือให้สะอาดหลังการใช้ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกวิธีมีอะไรบ้าง หนึ่ง นั่งบนโถส้วมใช่ไหมคะเด็กๆ สอง ถ้ามีกระดาษชำระกระดาษทิชชู่ให้เด็กทิ้งลงถังขยะให้ถูกที่ใช่ไหมคะจะได้ไม่สกปรกห้องน้ำเนาะ สาม เด็กๆอย่าลืมกดชักโครกทุกครั้งหรือราดน้ำอย่างน้อยกี่ขันนะคะ สองขันค่ะ ขั้นตอนที่สี่เมื่อเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมล้างมือให้สะอาดหลังการใช้ห้องน้ำห้องส้วมค่ะ เด็กๆค่ะเด็กๆรู้แล้วเด็กๆอย่าลืมนำไปใช้ที่โรงเรียนหรือที่บ้านนะคะเมื่อนักเรียนรู้แล้วนักเรียนอย่าลืม ใช้ห้องน้ำห้องส้วมให้ถูกวิธีกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำห้องส้วมแล้ว คุณครูน้ำมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมให้เด็กๆทำส่งคุณครูด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ปั้นดินน้ำมันในตัวละครที่คุณครูน้ำเล่านิทานเมื่อเช้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหมูอ้วนนะคะ หรือเจ้าม้านะคะ เด็กๆอย่าลืมปั้นดินน้ำมันมาส่งคุณครูน้ำด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ